สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องการประหยัดค่าใช้จ่ายไฟฟ้า เราจะใช้เครื่องปรับอากาศอย่างไร ให้ประหยัดค่าใช้จ่ายไฟฟ้าได้มากที่สุด อย่างที่เราเข้าใจกันนะครับ ประเทศบ้านเราเป็นเมืองร้อน มีอุณหภูมิที่ร้อน ร้อนมากและร้อนที่สุด การใช้เครื่องปรับอากาศไฟฟ้าจึงจำเป็นมากในชีวิตประจำวันของเรา ในทุกช่วงเวลาไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่ทำงาน กลางวันหรือกลางคืน ทีนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศกันก่อนนะครับ หน้าที่หลักของแอร์คือ ปรับสภาพอากาศภายในห้อง ให้ผู้ใช้อยู่สบาย ไม่รู้สึกร้อน ไม่รู้สึกหนาว แล้วไม่รู้สึกเย็นจนเกินไป อุณหภูมิส่วนใหญ่จะตั้งไว้ที่ 25 องศาเซลเซียสนะครับ จากที่ผมสังเกตมา ค่าไฟฟ้าของแอร์ขนาด 12,000 BTU ที่ใช้กันตามบ้านทั่วไป การใช้งาน 8 ชั่วโมงต่อวัน ค่าใช้จ่ายจะตกประมาณ 700 บาทต่อเดือนครับ หากเราต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายไฟฟ้าของแอร์ เราสามารถเปิดแอร์พร้อมพัดลม จะช่วยลดค่าใช้จ่ายไฟฟ้าลงได้ประมาณ 28% ตามทฤษฎีการเปิดพัดลมเพียงอย่างเดียว จะช่วยลดอุณหภูมิภายในร่างกายของเรา และภายในห้องลงได้โดยเฉลี่ย 2 องศาเซลเซียส ถ้าเราเปิดพัดลมพร้อมกับแอร์ให้ปรับอุณหภูมิของแอร์ไว้ที่ 27 ถึง 28 องศาเซลเซียส การที่เราทำแบบนี้จะช่วยให้คอมเพรสเซอร์ของแอร์ทำงานไม่นานแล้วก็จะตัดการทำงานลง จึงส่งผลให้เกิดการประหยัดค่าไฟฟ้าลงได้ เช่นแอร์ขนาด 12,000 BTU ค่าใช้จ่ายไฟฟ้าประมาณ 700 บาทต่อเดือน หากเราเปิดพัดลมพร้อมกับแอร์ค่าใช้จ่ายไฟฟ้าจะคงเหลือประมาณ 500 บาทต่อเดือน เดี๋ยวเราตามมาดูห้องที่เราทำการทดลองไว้เลยนะครับ ตามเข้ามาเลยครับ ห้องนี้คือห้องที่เราทำการทดลองไว้เป็นเวลา 3 ชั่วโมง โดยปรับอุณหภูมิของแอร์ไว้ที่ 25 องศาเซลเซียส เดี๋ยวตามมาดูการวัดค่าไฟฟ้าด้วยมิเตอร์ไฟฟ้ากันต่อเลยครับ นี่คือการวัดค่าใช้จ่ายไฟฟ้าของเครื่องปรับอากาศที่อุณหภูมิ 25 องศา โดยผ่านมิเตอร์ไฟฟ้า ตอนนี้เราอยู่ห้องที่ทำการทดลองไว้ จากเมื่อวานเราเปิดแอร์ไว้ที่ 25 องศาเซลเซียส ตอนนี้เราเปิดพัดลมพร้อมกับแอร์ในอุณหภูมิที่ 28 องศา อากาศภายในห้องก็เย็นสบายดี การทดลองครั้งนี้ทำให้เรารู้ ว่าการที่เราเปิดแอร์พร้อมพัดลมทิ้งไว้ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไฟฟ้าลงได้ประมาณ 28% ถึงเราจะประหยัดค่าไฟฟ้าลงได้แล้ว ทั้งนี้เราก็ควรเลือกใช้แอร์ที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ใช้แอร์ให้เหมาะสมกับพื้นที่ของห้อง ล้างแผ่นกรองของแอร์ทุกเดือน บำรุงรักษาแอร์ปีละ 2 ครั้ง ควรปิดแอร์ก่อนออกจากห้องเป็นเวลา 30 นาทีทุกครั้ง ขอบคุณครับ